สาวอะไรนะ
สาวหนักสาวบวมน้
หนุ่มนาข้าวสาวบวมน้ำ
สาวบวมเกลือ
มีไหมป้า
นาข้าวสาว
นั่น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 
อีพี่อีพี่สองคู่นี้เนี่ย
จะใส่นี่นี่
เยอะตลอด
ไม่จริงหรอก
เห็นจ้ะ เห็นจ้ะ เป็นภาพที่
แม่
ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่
มาเจอผู้หญิงเก่ง จะตกแล้วอ่ะ
แม่
ดีไหมเรามาเจอ
ฉันไม่ใช่เอสเอสที่ไหน หรือว่าอ้วกเกรงเจม
ไม่ work ไม่ work ครับ เดี๋ยวฮาเดี๋ยวฮา อ๋อนี่มันเร็วขึ้นเหรอ
โอ๊ยน้ำตาไหลเลยอะ
ใช่ไหม เร็วขึ้นปะ
เร็ว
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ
ใช่นี่ปะ
ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
ขายข้าวแล้วซื้อเกลือกิน บ้านของพี่ บวม
ถ้าขายข้าวแล้วซื้อกิน
acting ด้วยนะเยอะๆนะ
acting ด้วยจ้า
กลุ้มกลิ่มกลุ้มกลิ่มดี
อันละละ เอาให้หูแดงกันไปเลย บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
น้องก็ทำนาเกลือเมื่อคืนก็ร้องเนี่ย
ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
เอาเนื้อนี้ไปร้อง
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
อับพี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวข้างนอก
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทางน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
กลัว
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
รัก
น้องเป็นสาวนาเกลือ
รัก
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้อง
โอ้โห
ตกลงมาดีใจป่ะเนี่ย
จริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
อะไร มามาเบาๆหน่อยนะ
เออ
มาเบา
ไอ้จริงตึม
ๆน้องจอยร้องเนื้อผิดอ่ะ
ใจ
อันไหนคะ
น้องก็ทำนาเกลือ
อ๋อ
หนูร้อง
น้องก็ทำนาเกลือเกลือ
ท่อนแรกท่อนแรกอ่ะอันแรกอ่ะ
เกลือ กะเลือกะเลือ
อันแรกเลยใช่ไหมคะ
เออ
น้องก็ทำนาเกลือ ใช่ตอนแรกหนูก็สับสนว่าน้องเป็นสาวแล้วน้องก็ทำ
น้องก็ทำก่อนแล้วก็ค่อยเป็นสาว
แล้วน้องก็ให้เป็น
ก็ทำ
หลัง
สาว
นาเกลือ
กลัวไม่จริงอย่ากลัวนะกลัว
กลัว
ที่พี่ที่พี่ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
ป้ม ขอลอลิงชัดๆหน่อยกลัวไหม
เออ
กลัวไม่ จริง
พูดมากลัวไม่จริง
อย่าเหลี่ยม
พี่ว่าวอน
เล่นละ
พูดมากลัวไม่
อยากเล่นละสิอยากเล่น
จริง
อืม พี่สาวสมุทรสาครสิลูก
เต๋า
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
อยากไป
เออ
เออ
เมื่อกี้ชอบนะรักน้องสาวแกรอเรือมัน
ครับ
อืม
เยอะอย่างเงี้ยแบบมันดูแบบ
ใช่ใช่ใช่
เออเอาเอาเอา
มันต้องเยอะ
มันต้องแบบรักน้องสาวแก้มเรืออย่างเงี้ยจะชอบ
ๆอืม
ฉันน่ารักกะสิ
เอาอีกรอบหนึ่ง
ขออีกรอบ
พี่แจมไปเปิดเด้
แล้วก็ปรีกะซิไง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มันต้องมันต้องนั่งเลย
ให้ให้เด็กทำมั่ง
เออ มีเด็กใช้เด็ก
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
เออ
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
เอาพี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
หากว่าเป็นบุญของน้อง มาพบพี่ที่ทางน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
นาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรื
แก้ม
อ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะเอาไปขอไปขอ
เกิดอายเกิดอาย
พ่อจะว่ายังไง
น้องจะแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
ไอ้ท่าจบเนี่ยไอ้ท่าจบเนี่ย
ถ้าจะต้องอุก
ดังอึกอ่ะ
ถ้าจบมันแบบมันแบบมันไปไม่ถูกอะค่ะ
ก็ซ้อมบ่อยๆสิโลกมันจะได้หามุมหาเหลี่ยมได้เนาะ
เออซ้อมท่าจบหน่อย มันมันกลายเป็นแบบขำตอนจบอ่ะมันดังอึกอ่ะรู้สึกว่ามันดังอึก
เออ
เออ
รู้สึกว่าหนัก
อย่าว่าแหลมอย่าแกล้งเพื่อน
อยากเล่นนะดิบอกดิพี่สาวอยากเล่นนะดิ
แน่ตรงไหนวะ
เอ้ย
เฮ้ย
อะไร
คนเยอะเย้ย
มาชวนน้องแต่งงานเลยมา
ไปไปไป
เออ
ไปไปชวนกันแต่งงานไปเออ
ไปชวนกันแต่งงานไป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 
ชวนกันเองนะหมายความว่างั้น
โอ้ได้ได้เอามา
ไปชวนกันเองโอ๊ย ทำให้หน่อย
นี่ไงทอมงอนแฟน
ไปเร็วๆ
อ่าพี่เจอ่ะ
ไป
ทอมงอนแฟน
พี่สาวไปเปิดแทนเจมปะรู้สึกจะมีประโยชน์กว่า
ทอมได้แฟนเป็นผู้ชาย
เจมยอมเปล่ายอมเปล่า
อ้าวได้ยินเหรอลูก
ลืมนะจบนะ
ยอมเปล่ายอมยอมยอมมาเลย
เมื่อยแฟนใส่กางเกงดีๆ
เฟรม กางเกงเฟรมทำไมอย่างนั้นน่ะลูก
รายการนี้
พี่จะโชคพระเจ้า